บัตรนี้เป็นครั้งที่56ตรงกับวันที่4มกราคม2567 2,569ข้าพาเจ้านางสาวพิญญาดวงนามนขอกริงว่าจะสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสักบูชาและเป็นอาจารย์บูชาด่องค์พระควมปฏิเทราเจ้าองคหลวงปูส่สำเร็จรุ่นหลวงปู่บุญเด่นหลวงปู่ศิลาตลอดทางครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดทรงมาอนุโมทนาในการสวดส,สาธยายของข้าพาเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดทรงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแกร่การสวดสะทยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมานตาจักรวาลีสวดปราขจัตุเทวตาสัทธามังบุนิราชสุนันตุสักขโมขทังสักเคาเมจารุเปคิริสิขารัตเตจันตาริเควิมาเนทิเประเถจคาเมตารุวานาคเนเคหาวถุพหิเขตไดภูมาจยันตุเทวชลธรวิสเมยคขันทพนาคาติทันตาสันติเกยังบุนิวราวจนาสาธุโเมสุนันตุ ธรรมสวนากาลวัยำพระรันตาธรรมสวนากาลวัวยำพระรันตาธรรมสวนากาลัวยำพระรันตาบทสวดนมการเศรษฐีขาานนโมตัสสะปกุตโระโตสมาสัมพุทธสะนโมตัสสะปะกตโระโตสมาสัมพุทธะนโมตัสสะปะกคตโระโตสมาสัมพุทธสะ โ ars, die, มสวดสัจจกริยาคาถานัตถิเมสรนังอันยังพุทโธเมสรนังวังเอเตนะสัจวชเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสรนังอันยังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวชเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสรนังอันยังสังฆเมีสรนังวรังเอเตนะสัจวชเชนะโสติเมโหตุสัพพธา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัธายาสภปานินางปูเรตวาปารมีสภปัต,ตสัมโธทิมุตตะมัง เอเตนัสจัจวัชเชนะมาหนตุสภ so, ุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวะปารมีสาพัปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหนตุสัภูปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวะปารมีสาพัปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนัสจัจวัชเชนะมาหนตุสภูปัทถวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภะควาสัคเเสุวิหารติกับรัฐุสมีมหาวเนมาตาภิกุส สังเคนสัตถิงปัจมัตเหหิพิกุสตเหหิสัเพเหวะอรหันเตหิทัสสิสโลกราตุเทวตาเยปุเยนะสันนิปติดาวนติพระกวันตังทัศนายพิกุสังคันจาอัตฐกุจตุนังสุทธาวาสกายิกานางเทวานางเอตเทเโหสิอยังโคภคะวาสเกสุวิหารติกปปรวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาพิคุสังเคนัสัทิงปัจมัเตหิพิคุสเตหิสเพห์เหวะอรหันเตหิทัศิจนโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาหุนติภักวันตังคัสนายาพิคุสังคันจะยานูนามยามปิเยนะภักวาเตนุปสังกเมยามเอาปสังกบิตวาพโกโตสันติเกปเจกคาถาภาสยามาตีอัทโุตาภักเทวตาภัเส อธากตาเทวตาเสยยะาปินามาภะราวาบริโสส h ม r ชิตังวาพหังภาษารยะภาษาริตังวาพหังสามิเจยายอวมีวัสุทาวาเสยุเทเวสุอันตรหิตาพระโกโตปุรโตปาตุระหังสุอธโกตาเทวตาพระกวนตังอภิวาเทตวาเอกัมตังอทังสุเอกัมตังทิตาโคเอกาเทวตาพระโกโตสันติเกีอิมังคาทังอภาสีิมหาสมัยุยปวนาสมิงเทวการยาสมาคตาอาคาตมหอิมังธรรมะสมัยังทักขิตายวะอัปราชิตตสังคันตี อัทโคอป,ปราเทวตาพระวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีตัดรับพิกโววสมาธาหังสุจิตตังอัตโนชุก,กมากังสุสาร,รธีวันนตานิคาเหตวาอินทริยานิรักันติฟันทิตาตี อธกุอัปปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังกภาสีเชตวะขีลังเชตวะปริคังนินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจะรติสุทธวิมราจขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอธกุอัปปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังกภาสีเยเกสีพุทธังสารนังคตาเสนาติขมิสันติปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายางปริปูเรสันติติ อธโขภาควาพิกูอามันเตศิเยปุเยนะพิคเ,เวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหนเตถทาขาตังทัศนายพี่กูสังคันจาเยปิเตพิขเวอเหสุอตติตามัทนานัลรหันตุสัมมาสัมพุทธเตสัมปีพระขวันตานังเอตาปรมาเยว,วเทวตาสันนิปฏิตาอเหสุงเสยาธาปิไมหังเอตระหิอเยปิเตพิขเวพระวิสันติอนาคาตัมัทนานัอรหันต สัมมาสัมพุทธาเตสปีพระกวันตานางเอตัพระมาเยว,วเทว,ว,เว,วตาสันิปฏิตาภวิสันติเสย,ยยะธาปิไมหังเอตระหิอะยาจิกิสามีพิขเวเทว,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 วกายานางนามานิกิตติสามิพิขเวเทวกายานางนามานิเทศิสามีพิกเวเทวกายานางนามานิ ตั้งสุนาถสา,าทุกังมณสิกโรทภาสีสามีติเอวันพันเตติโคเตพิกุภัคกวตุวปัสจสจโสสุพัคกวาเอตตะทัโวจะสิโลกัมมนุกัสสามิยะทัภูมานตัสสิตายสิตาคิริคัพภรังปิหิตาตาสมาหิตาปุทุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุนโนโอทาตันภาสาสุทธาวิปัสสนนมนาวิลาพิญโยปันสะสเตยัตตวะวเนกาปิรตัตเวตโตอามันตยิสัทธาสาวะเจสสเนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิกคโวเตจะอาตปะมักรุงสุตตะวพุทธศาสนา นางเจสัมปาตุระหุยานางอมนุษยานัทสนังอเปเกสัตมัทคุงสหัสังอธัสตริงสตังเอกสหัสสานังอมนุสยานัมัทธสูงอเปเกนันตมัทคุงพิสาสภาผุทธาหุงตันจัดสภพังอพิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตาตอาอมันตยิสัทาสาวเกสสเนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถภิกโว เยโวหังกิตยิสามิคิราเหอนุบุพโสสัตตสหัสสาวยาขาภูมากาพิรัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยศสิโนโมธมานาภิกรรมพิกขุนังสมิติงวะนางฉะสหัสสาเหมาวตายคขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยศสิโนโมธมานาภิกรรมพี่ขุนังสมิติงวะนางสาตาคิราติสหัสสายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยศสิโนโมธมานาภิกรรมพี่ขุนังสมิติงวะนางอิเจเตโสรสสหัสสายขานานตะ วันนิโนอิทิมันโตชุดิมันตัว,วนวันตัวยศสิโนโมธมานาพิกามุงภิกุนังสมิติงวะนาง เวสามิตาปัญจสตายาขานานตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยศสิโนโมทมานาพิกามุพิกุณังสมิติงวะนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุตรลสานิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสังยาขานังปเยรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปคัสมิติงวะนังปุริมาจัตทิสังราชาตตตระโทปัสสติการทพานังอาิปติมหาราชายศศิโสปุตตาปินตสสาโวอินทนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยศสิโนโมทมานาพิกามุพิกุณังสมิติงวะนัง ถ้ากินอนจ rumor, ัตที่ส, room, สังราชาวิรุณหโหตสปัสสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันตุชุดิมันตุวณวันตุยสัสสินโมธมานาภิกขามุภิกุนังสมิติงวะนางปัจฉิมจัตที่สังราชาวิรุปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาพราอิทิมันตุชุดิมันตุวณวันตุยสัสสินุโมธมานาภิกขามุภิกุนังสมิติงวะนาง ปุตตะรันจัตที่สังราชากูเวโรตัสสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตาสสะพะโวอินทานามามหาพลาอิทิมันโตชุดิมันโตวนวันโต,นนตยสัตสินโม,โมทธมานาพิกรรมพิกุนังสมิติงว่านางังปุริมาที่สั่งทัตตรโถทัขีเนนะวิรุณหกปชิเมนะวิรุปขกวูเวโรตรังที่สั่งจัตตารเตมหาราชามมันตาจัตุโรทิสาท,ธาทัธรมานาอัทังสุวะเนกัปรัตเวเตสังมายาวินโนทาสาคูวาจานิกาสะทา,ามายากูเดนทุเวเดนทูจวิโสหจันนทก เสโทจะกินุมันทุนนิมันทุตัปนาโทอุปมันอยจักทิวสุตโตจะมาตานิจิตเสนโนจักขคันทพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสราชุพิโมทมานาพิกามุพิกุนังสมิติงว่านัง อธาภูนาภาษานาคาเวสาลาสตาชกากัมพราสัตราอาคูปายาคาสญาติพิยามุนาทัตตรรถจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวะนางเยนาคาราเชสหัสารันติทิพาธิชาปกิวิสุทธสักขูเวหายสาเตวนัมชัปตาจิตตราสุปนาอิติเตสนามังอพยันตานาคราชานมาสิสุปันโตเขมามกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิปะวะหายันตานาคาสุปนาสัมมกลงสุพุทังชิตาวัชิราหัตเถนะสมุทังอสุราชิตา พาตโรวสวสเสิตรเีอิทิมันโตยสัสสินุการกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจัปหาราโทนมุจิสหสัสตันจัปพริปุตานังสเพเวโรจานมกกามกันในหิตวพริงเสนังราหุพทัทธม,มุปาขมุงสมยโยธานีพันธันเตภิกุนังสมิติงวะนางอาโปจัตเทวปทวีจัตเตโชวยโยตถะขมุงวารุนาวารุณาเทวโสมโมใจยสสะสาสหา,สา เมตากรุณากายิกาอากูเทวายัสสิโนทัศเตตัากายาสเพนานตวันิโนอิทิมันตุชุดิมันตุวันวันตุยัสสิโนโมทมานาอภิกามุภีกุนังสมิติงวะนางเวทูจเทวาสาลีจ่าอสมาจัทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันท h a m a ปุรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปุรักิตานักขันตานิปุรักิตวาอาคูมันถาวราหากาวัสูนางวาสโวเศุกัสโกปาคปุรินทโททัศเตตัากายาสเพนานตวันิโนอิทิมันตุชุติมันตุวันวัน ตัวยศส,สินุโมธรรมานาภิกรัมพิคุณังสมิติติงว่านางอัฐาคูนาภสะอัฐาคูสาภูเทวาชารมกคีสิขาริวะอาริทกาจโรชาจ่อุมาบุพานิพาสินวรุณาสาธรรมมาจากอาจุตาจะเนสากาสูเรยารุจิราอาคูอาคูอาสาว no. าเนสินทัตเสตเตทัาสากายาสาเพนานาตะวันนินโนอิทิมันโตชุติมันโตวันลวันตัว,ตว,ว,าาว,าตวยัสสินุโมธรรมานาภิกรัมพิคุณังสมิติติงว่านางัง สมานามหาสมานามนุสามานุาานาสุตตมาคิตาปะทูสิกาอากูอากูมโนปะทูสิกา,าทาภูหารโยเทวายเยจโรหิตวาสิโนปารักขามหาปารักขาอากูเทวายยสัสิโน ท่เตทัาสากยาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันตะวันโตเยสสินโนโมทามานาพิการูพี่กุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคันนาสาสหโอทาตะไครหาปามโกหาอาคูเทววิจักขนาสถามันตาหารักขชามิสกาจยสสินโนท่านยังอาคาปัุโนโยที่สาพิวัสติท่าเตทัาสากยาสัเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุดิมันโต วันนวันตโยยศสินุโมทมานาภิกรรมูพิกคุณังสมิติงว่านังเคมิยาดุสิตายามากัทกาจจยศสินสัมพิตการามาเศถาโชตินามาจาอาสวานิมานรติโนอาคูวัาคุปรังิมิตาทัศเ,เตทะสักกายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุดิมันตันวันตโยยศสินโมธมานาภิกรรมูพิกคุณังสมิติงว่านางังสัทเทเตเทวานิกายาสัเพนานตะวันนิโน นามันวะเยนะอาคัตชุงเยจันเยสัทิสาสหาปะปวุทธชาติมักขีลังโอคัตินนัมนาสวังทะเขมโมคัตตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมาปรมาโตจับปุตตะอิทิมตโตสหะสนังกุมารรติโสจัสโสปาคาสมัมิติงวะนังสหัสพรมโลกานังมหาพรมาพิตินตติวปปปนสุติมันโต พิสมากายโยเยสัสิโสทเสถาอิสราอากูปเจกวสวัตติโนเตสัญจามัชตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรามเกมารเสนาภิกามีปัญสักัารหสามาทิ่ยังเอทากาหัถาพันทถราเคณพันธมัตถุโสมันตาปริวาริธรรมวุมุจิทักโกจินังอิติตธรรมาเสนกันหเสนังอเปสัยปานินาตรมาหัสสรังกตวานเพรระวังยัถาปวุสโกเมโคทนาันโตสวิชุโกตถาโสปจุฑาวัตถิสังคุโธอาศยังวเสตันจะสพังภิ ยายาววัขิตวันนจักุมาแต่ตัวอมันตยิสัทาสาวกเยสาเนรเตมารเสนาพิการตาติวิชานาถพิฆวโวเตจอาตตาปมกรุงสุตวะพุทธศาสาสนังวีตาราเขหิปการมุงเนสังโลมปีชยุงสพเพวชิตาสังฆามาพยาติตายยศสินโมทันติสปุตหิสาวกาาติชนสุตตาติ บทสวดจุลชัยยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารตนัตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวนารายะปรเมสุราสิทธิปรมาจอินทาจัจจตุโลกาคัมภีรารักกาสมุธาภูตุงขังคาจะสัพรมาชัยยประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยธรณีธรณีอุทธทอุทธทีนาทีนาทีชัยยะชัยยคาคนละตนละนิสัยนิไรใสเศนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยาคัมภีร์สมพีนาเกนฑนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัย ยัุนิมิตาโรคีชัยะชัยยะสิงคีสุธาทานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยะชัยยะจำปาทินาคากุลักันทก ชัยยะชัยยะคัชชนะตุรงสุการพุชงสีหาพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีบุนะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตเรสัทธาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสารตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกราตรัญญาภวเกชัยยะชัยยะวรุณายักษ์เกชัยยะชัยยะรักเสสุภะ สุระพุชเตชาชัยยะชัยยะกรเมัขนาชัยยะชัยยะราชาทิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตปจเจกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหสุโรหะโรหะรินเทวาชัยยะชัยยะพรมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจัเวนเตยโยจักุเวโรวรุโนปิจัอคิวายโยจัปาจุนหกุมาโรทัทรทตโกอัฐารสามหาเทวาสิทธิตาปะสอาทโยอิสีโนสาวกาสัพภาจัสพพาชัยยะรามุพวันตุเตชัยยะธรรมุจัสังโคจัทสะปาโรจัชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหตุเตชัยยะมังครังชัยโยปิพุทธ ชัยโยปิพุทธศาสริมโตออยังมารสาจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยัตตาธาพรหมคณามเฮสิโนชัยโยปิพุทธศาสรีมโตอายังมารสาจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยัตตาาอินทคณามเฮสิโนชัยโยปิพุทธศาสรีมโตอายังมารสาจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยัตตาเทวคณาเมเฮสิโน ชยโยปิพุทธศาสรีมะโตอายังมารสัจปาปิมะโตปราชยโยครสยามโพธิมันเทปโมติตาชยตาธาสุปันนักนามเฮสีโนชยโยปิพุทธศาสรีมะโตอายังมารสัจปาปิมะโตปราชยโยครสยามโพธิมันเทปโมติตาชยตาธานาคาคณามเฮสีโนชยโยปิพุทธศาสรีมะโตอายังมารสัจปาปิมะโตปราโยโยครสยามโพธิมันเทปโมติตาชยตาธาสัพรมาคณาเมเฮสีโนชยันโตโพธิยามุเรศกยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมัง คเรีอราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิปกคารีพิเศเกสัพระพุทธานางังอคัตโตปโมทติสุนักขันตงังสุมังคารังสุภพาตัตางสุหุติตังสุขโนสุมโมหุโตจะสุยิถังพระมจาริสุปาคีนางากายกรรมังวาจากรรมังปาคีนางปาคีนางมโนกรรมังปณิทีเตปาคีนา ปทักคินานีกตวานาลพันตเทปทักคิเนเตอัฏฐลัทธสุกิตาวิรุณหพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหตหาสเพเฮียติพิสุนันตุพลโตเยเทวอสมิงธาเนอธิคตาทีคายุกาสธาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตนานักขันตุชินาสาสนงยากาจิปัฒนาเตสังสัภพปุเรนตุมโนรัฐา ยุตตะก,การเรปวัตสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัทาวาเตสังนิวาเรนตุจัสพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยกทารหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังพักวาสาวัตถียังวิหารติเชตวะเนอนาทับินทิกสะอารมามเเตระโขพักวาพิกุอามมนเตสิพิกวติพะทันเตติเตพิกุพักวะโตพาปัจจโสสุพักวาเอตตะทาโวจา่า อุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมานิยามตาสัพเพสังขารานิจติตั้งตถาคโตพิสัมพุชติพิสเมติอภิสัมพุชิตวาพิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกรติสัพเพสังขารานิจติอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคาตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตั้งตถาคโตอภิสัมพู ชติอภิสเมติอภิสัมผูชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวรติวิภชติอุตานีกรติสัพเพสังขาราทุขาติอุปาทวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวะสาธุธรรมวิทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธมาอนัตตาติตัถาคโตอภิสัมผูชติอภิสเมติอภิสัมผูชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏเปติวิวรติวิภชติอุตานีกรติสัพเพธมะอนัตตา ตอิรรมโวจัพักวาอตตมนาเตพิขุภะวโตภาสิตังอภินันทุนตี บทสวดพันเทกรัตคาถาแปรติตั้งนันนาวาขเมยยานปะติงกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทติตามปะหินันตังอปตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจัยโยธรรมตถาตถาวิปัสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิถามนุปรูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเง่นคลอนแคลนเขาควรเพาะพูนอาการเช่นนั้น วายอเชวะกิจ,จมากระดับปังโภชนยามระนงสุเวความเพียรเป็นปกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะการผัดเพียนต่อมัจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตมตันที่ตังตัง,ตงเวพันเถกรันโตติสันโตอาจิกเ,เตมุนีมุนีพูดสงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวกขปัจเจเวคณาแปร Summer. สัพเพสังคารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธาทมทั้งหมดทั้งส,สิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังคาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธาทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ถือว่าเราว่าตัวว่าตนของเราอุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวส Saint ั่งมยามริตะพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะประโยสานาังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตะกวรที่จะสังเวท อายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขรังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันถังหาประโยชน์มิได้อันนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสริมไปเป็นธรรมดาอุปจชิตตวานิรุชันตุครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัตตามรันติจสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจ่มริสเร ที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เทวหังบริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเปเอทัสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตาย,ยังกินจิยังกินจิกุศลังกัมมังสเพหิพเตหิกระตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุพลตโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาธิคายุกาสัทาโหตุสุกิตาโหตุทุกขาปมูลจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหตุทุกขาปมูลจันตุสัเพยาติกาสุกิตาโหตุทุกขาปมูลจันตุสเพอายา สุกิตาโหนตูทุกขาประมูลจันตูสัพเพยะกปิศาสัพเพยะขาสัพเพเตาสุกิตาโหนตูทุขาประมูลจันตุสัเพอาจาริยุปชาญาสุกิตาโหนตูทุขาประมูลจันตูสัเพนักขันตาสุกิตาโหนตูทุขาประมูลจันตูสัเพเทวาสุกิตาโหนตูทุขาประมูลจันตูสัเพสามัตตินางสมิชันตุโว บวชสวดบูชาหลวงปู่ท่วนนโมโพธิสัตตุอาคันติมายาติภักขาวานโมโพธิสัตตุอาคันติมาอาติภัขวานโมโพธิสัตตุอาคันติมายาติภควาปฏิทานคา,า,า,าถายาเทวตาสันติหรวิหาราวาสนินีทูเปคเรโพธิคเร yan, ตหินตหินตาธรรมทานในนภวันตุปูชิตาโสถิงกระเตทวิหารมัทเรเทราจมัชานวาการะพิกโวสารามิกาทานาปฏีวาสากา ข้ามาจากเทสานิขมาจากอิสราสปานภูตาสกิตาพวันตุเตชราพุชายเยปิจันทสัมภวาสังเสรตชาตาทวูปปาติกานินญานิกังธรรมวรางปฏิจเตสเพปิทุขัสกรรนุสังขยังคาจุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทราชบุคคาสังโฆหนตุสมังโควะอัธยาจิตายาจ่ อมเหรักตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสปาปุเนยามะธรรมเมอริยปเวทิเตประสัญน,นาหหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเสนสัมมาทาราปรเวชันตโตกาเรเทโวปวัสตุวุฒธิภาวายัสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจาระชังนินจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปิตาจันนิทุกขพยาปิตาจันนิพยาโสกปิตาจันนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเฮหิสัมปรังบุญญะสัมปรางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพธาภาวนาพิรตตาหุนตุจันตุเทวตาฆตาสุมั망คระคาถาหุนตุสัพังสุมัง a n g i n รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสธีหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพังสุมัง a n g i n รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธมาานนุภเวะโสี โหนตุนิรันตระโหตุสัพพังสมังฆรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตรังสัพพพุทธาพรัปตาปจิกานันจะยังพระรังอรันตานันจะตตชินารักขังพระธรรมิสัพพโสสัพพพุทธาพรัปตาปจิกานันจะยังพระรังอรันตานันจะตตชินารักขังพระรรมิสัพพโสสัพพพุทธาพรัปตาปจิกานันจะยังพระรังอรันตานันจะตตชินารักขังพระรรมิสัพพโสสัพพพุทธาพรัปตาปจิกานันจะยังพระรังอรันตานันจะตตชินารักขังพระธรรมิสสะพโส สัพเพผู้ทางพระรัตนประเจกานันจะยังพระรังอรันตานจะติเชนารักของพระอรรมิสัพโสสัพพผุ้ทาพระรปตาประเจกานันจะยังพระรังอรันตานจะติเินารักของพระมิสัพโสสัพเพผุาพระรปตาประเจกานั่นจะยังพระรงอรันตานจะติเชนารักของพระมิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล่าวอุทิศวายเป็นพระราชกุศลแด,ด่สมเด็จพระนางเจ้าเิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จส่สวรรคาลายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศรคภัยอันตรายทั้งปวงได้ ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลละนานอีกทั้งขอเทพเวทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนา สาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทิ์ประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมุรเรตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและริธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทิน